ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอ ของหลวงพ่อลุ่งและ มีดหมอเทพสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำเสนอสองเล่มนะครับ เล่มแรกเรามาดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับ จะเป็นทรง ยาวๆแบบนี้นะครับ มีดของหลวงพ่อลุ่งนะครับ เก่าแท้แน่นอนนะครับ 90 ปีขึ้นไปนะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งเล่มนี้นะครับ เฉียด100 ปีเลยนะครับ ดูความเก่านะครับ ไม้เก่านะครับ จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้เก่านะครับ สวยงามนะครับ ดูครับความยุบ ของไม้นะครับ ไม้90 กว่าปีนะครับ นี่นะครับ ในร่องในหลืบอย่างนี้จะมีคราบไคลนะครับ เข้าไปอุดนะครับหวายเก่านะครับ อย่างนี้นะครับหวายเก่านะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของเก็บมาอย่างดีรักษาอย่างดีนะครับ ด้ามไม้พยุง ฝักไม้พยุงนะครับ ดูครับคราบไคลขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ สวยครับ มีดเล่มนี้สมบูรณ์มากนะครับ เจ้าของไม่ได้ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ขนาดความยาวรวมด้ามนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ ความยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ ดูไม้แห้งๆอย่างนี้นะครับ เก่านอกเก่าในนะครับ แล้วก็มาดูใบมีดนะครับ นี่นะครับ เสมาเปลวเพลิงนะครับ ลายเสมาเปลวเพลิงนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับในร่องเลือดนะครับ จะ เป็นรอยตอกด้วยมือนะครับ ช่างสมัยก่อนนะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับ ในร่องนี้นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ปลาย เป็นเปลวเพลิงเหมือนกันนะครับ ดูครับ เมื่อก่อนเอามาใหม่ๆนะครับ สนิมแดงเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปขัดนะครับ ได้แค่นี้นะครับ เหล็ก ยุบเก่านะครับ ออกคล้ำๆดำๆนวลๆอย่างนี้นะครับ เหล็กนะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ เจ้าของเก็บรักษาอย่างดีนะครับ ดูครับสันมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ จะต้องฝังตะกรุดนะครับ เงิน นะครับ ทองเหลืองทองแดงนะครับ เป็น อย่างนี้นะครับ ในร่องเลือดจะเป็นรอยตอกด้วยมือนะครับ เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เกิดจากนะครับ ตีได้ขึ้นรูปได้แล้วนะครับ ก็ นำกบใสเหล็กนะครับ มาใส่ให้เรียบนะครับ แล้วก็ขึ้นแฮนด์เมดตอกลายนะครับ สวยงามนะครับ ดูโคนมีดนะครับ นี่นะครับ สนิมคราบไคลเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ3 ดอกนะครับ ความตามความเชื่อนะครับของ โบราณนะครับ ฝังตะกรุดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ สิ่งของที่ไม่ดีย้อนกลับเข้ามาหาตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกคุณไสยมนต์ดำนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ ป้องกันภัย ร้ายต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย ในครอบครัวนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งจะเป็นยาวๆอย่างนี้นะครับ บางคนก็เรียกทรงปลดนะครับ สวยงามนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ แห่งวัดหนองศรีนวลนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อรุ่งนี้นะครับ ได้ ทำมีดหมอขึ้นมาก่อนนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ แต่เนื่องจากว่าท่านไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ ไปไหนอยู่แต่วัดนะครับ อยู่วัดหนองศรีนวลอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนแถวนั้นนะครับ สร้างออกมาไม่เยอะนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ แต่ว่ามีความโด่งดังนะครับ ทางด้านเมตตานะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกันนะครับ ใหม่ๆนั้นนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้ไปเรียนรู้นะครับ ไปศึกษานะครับ วิชากับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ เที่ยวไปเที่ยวมาหากันนะครับ เพราะว่า หลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ได้ไป จำ วิธีทำนะครับ หรือว่าไปเรียนรู้นะครับ ทำมีดนะครับ ทีแรกนะครับ ก็ไปทำที่วัดหลวงพ่อรุ่งก่อนนะครับ แล้วก็ปลุกเสกด้วยกันนะครับ พอกลับมาที่วัดนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ได้มาปลุกเสกที่วัดอีกทีนึงนะครับ มีดรุ่นแรกๆนั้นจึงได้เกิดความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีดยุคเก่าๆนั้นนะครับ ดำไม้ฝักไม้นี่แหละครับ ที่ช่างสร้างชื่อเสียงให้ทั้งสอง พระเกจิอาจารย์ดังนะครับ มีดำไม้ฝักไม้แล้วค่อยมาเป็นดำงานะครับ ฝักไม้ ดำงาฝักงาพวกนี้นะครับ แม้เงินแม้ทองแม้นาคนะครับ ตามมานะครับ ใครสนใจนะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ สวยครับ สภาพเดิมๆนะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ก็ดำไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับ ยุบต้นๆนะครับ ยุบต้นๆนะครับ นี่นะครับ คนเก่านั้นนะครับ คนรุ่นเก่านั้นนะครับ ทำขึ้นมากันแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เหล็กหล่อดำนะครับ อย่างดีสนิมไม่กินนี่แหละครับ นะครับ เอามาทำการรัดมีดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เข้ากันแบบชิดๆอย่างนี้นะครับ คนรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ ดูครับ ไม้เก่าจะต้องออกเป็นเสี้ยนๆอย่างนี้นะครับ มีดเกือบ100 ปีนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่รัดเก่ามันผุนะครับ ก็ไปรัดไว้มาใหม่เพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อความคงทนนะครับ ถ้าแบบนี้อยู่ไปได้อีก100 ปีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูครับ ไม้เก่านะครับ คนใหม่ๆนะครับ อยากจะให้เอาแบบนี้นะครับ ไปศึกษาเรียนรู้นะครับ ว่ามีจุดต้นนั้นไม้เก่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าต้องมีการยุบตัวอย่างนี้นะครับ แห้งๆนะครับ แห้งสนิทอย่างนี้นะครับ มีดเป็น100 ปีนะครับ เก่ามากนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับราคาก็ยังไม่สูงนะครับ จับต้องได้นะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้พยุงฝักไม้พยุงนะครับ ซึ่งมีความคงทนนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดยุคต้นๆนะครับ แน่นดีครับรัดหวายมาใหม่ก็แน่นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับเรามาดูภายในกันนะครับ ชมภายนอกกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ภายในก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับแห้งๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเก่าแท้แน่นอนนะครับอย่างนี้นะครับเห็น แท้ด้วยตาเปล่านะครับเก่าด้วยตาเปล่านะครับดูครับ ยุบยุบย่นย่นเป็นเสี้ยนๆอย่างนี้นะครับ เป็นมีดยุคเก่านะครับ สวยครับ เรามาดูใบมีดกันนะครับ มีดเล่มนี้ความยาวรวมด้ามนะครับ อยู่ที่นะครับ14 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบ อยู่ที่8 นิ้วครึ่งนะครับ ดูครับสวยงามนะครับลายกนก ดอกไม้เถาวัลย์นะครับ นี่นะครับลายน่องสิงนะครับ ลายน่องสิงแบบนี้นะครับ นานๆนะครับ เจอนะครับ ลายน่องสิงแบบนี้นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ยุคต้นๆนะครับ ดูครับ ไม่รู้ว่าช่างไหนเหมือนกันนะครับ จะว่าช่างชิม ก็ไม่เคยผ่านตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับในร่องเลือดนะครับ ตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับเป็นหยักๆอย่างนี้นะครับ ลายดอกไม้กนกเถาวัลย์ก็สวยอ่อนช้อยนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับเหล็กอย่างดีนะครับ นี่ขัดออกก็เห็นนะครับเหล็กนะครับเนื้อเหล็กนะครับ เหล็กแบบนี้รักษาดีๆสนิมไม่กินนะครับ นี่จากว่านะครับ เจ้าของนั้นไม่ค่อยได้เก็บรักษานะครับเอาไว้นะครับ บนหิ้งพระนะครับ พอ รุ่นลูกรุ่นหลานมานะครับ ก็ออกมานะครับ คนต่อไปคนต่อมานะครับก็มาดูมันมีสนิมเยอะก็ขัดออกอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้เห็นเนื้อเหล็กแล้วก็รักษาสนิมไม่ให้มัน ลามขึ้นไปอีกนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสนิมขุมนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้รักษาดูแลง่ายนะครับ เพียงแต่เรา เอาน้ำมัน จักก็ได้นะครับ ทาบางๆนะครับ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับ หรือว่าสำลีแห้งนะครับ นี่นะครับออกมาขาวแวบอย่างนี้นะครับ เหล็กยุบเก่านะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ สนิมแบบนี้รักษาง่ายนะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ความยาวนะครับ14 นิ้วนี่นะครับ ก็ยังถือว่า เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับ ถ้า15 16 ขึ้นไปแล้วนะครับ ถึงจะเรียกมีดควานช้างนะครับ อย่างนี้นะครับ พก ไปไร่ไปนาไปสวนนะครับ ติดบ้านนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ ปกป้องคุ้มภัยนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ อยู่ยงคงกระพันนี่แหละครับ สวยงามนะครับ ดูสันมีดนะครับ เก่าแท้แน่นอนนะครับ ดูครับคราบไคลนะครับ สนิมขึ้นมานะครับ เป็นชุดเดียวกันอย่างนี้นะครับ สีเดียวกันอย่างนี้นะครับ แสดงว่านะครับมีดเล่มนี้นะครับ เป็นชุดเดียวกันไม่ได้ถูกยำไม่ได้ถูกสับเปลี่ยนอะไรมานะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูครับ หน่วงๆพอดีนะครับ น้ำหนักพอดีนะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับ ก็ ปรับฮวงซุยนะครับ ให้บ้านเรานั้นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ลมเย็นนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อะไรเข้ามากำกลายนะครับ พวกผีปีศาจ นะครับ พวกคุณไสยมนต์ดำอย่างนี้นะครับ ไม่เข้ามากำกลายนะครับ เพราะว่าเรามีมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ 90 กว่าปีหรือเป็น100 ปีอย่างนี้นะครับ ผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนรุ่นเก่าๆนั้นนะครับ ให้ช่างตีมีด แล้วก็ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปให้หลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ แล้วเขาก็เก็บรักษากันมาจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ตก นะครับ คุณพ่อเอามาแล้วนะครับ คุณพ่อนั้นก็ได้เสียไปนะครับ เป็นคุณตานะครับ แล้วตกมาถึงรุ่นลูกคุณตานะครับ แล้วก็มาถึงรุ่นหลานเหลนนี่แหละครับ จึงได้ออกมาจำหน่ายให้เราเห็นกันนะครับ มีดยุบต้นๆนะครับ เขาเก็บรักษากันมานะครับ อย่าง ยาวนานนะครับ รุ่นเก่าๆนั้นไม่เหลือแล้วนะครับ นะครับ ตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี้นะครับ จึงได้เอาออกมาให้เราให้ได้ชมกัน แล้วก็จับจองเป็นเจ้าของต่อไปนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ดูครับ สมบูรณ์มากนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ